มาดูลิเก
ครับครับ
แล้วไปยุ่งกับระนาดทำไม
ผมชอบครับเห็นตีดี
กวนอยู่นานแล้วเนี่ย
ฮะ
เขาตีดี
นั่งเลยครับนั่งดูดิครับ
อะไรว่ามันอยู่คณะไหนวะนะ
ถ้าโชคไม่ร้ายจึงไม่มีโอกาสได้ดูลิเกคณะผมนะฮะ
โอ้นี่คณะของคุณเหรอครับ
ครับ
โอ้โห
เรื่องมากแล้ว
ผมผมผมชอบครับ
นั่ง
<laughs> ผมยืนได้ไหม
นั่งซิ ไม่น่ายืนทางนี้
เอ๊ะเสียงพ่อดีนะ
พ่อพ่อเหรอ
มาจากไหนครับ
ผมมาจากอยุธยาครับ
โอ้โหโกหกบ้านมึงอยู่ล้อแหลไม่ใช่เหรอ
เราแหลบ้านพ่อผมครับ
ตำหมัดนะนะ
อ่าตาหมัดนะ
หมัดนี่ใครฮะ
อ่า
พ่อเขา
พ่อกูไม่รู้จักยายชอยไหมยายชอย
ช้อยใครอ่ะ
อ่าแม่เขาอ่ะ พี่น้องกันรู้จักกัน
อ๋อที่ว่าจะแต่งงานกันน่ะเหรอ
เออ
เฮ้ยตำหมัดตายไปแล้ว
อ๋อ
ยายชอยก็เสร็จแล้ว
สบายดี
สบายดี
จะมาดูลิเก
ครับ
มาจากไหน
ผมมาจาก
บังเขาบังเขาเกะกะ
อ่อนนุชครับ
อ๋อมากับใครครับ
มาคนเดียวครับ
แถวนี้มีใครรู้จักบ้างหรือเปล่า
ไม่มีใครรู้จักผมเลยครับ
อ้าวแล้วใครจะเอาศพกลับล่ะ
ผมมาดูลิเกต้องมีศพอะไรอะครับ
ดูคณะนี้อย่าวุ่นวายนะครับ
ครับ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 
โจรที่ปล้นไว้ดูมีอีกแล้ว ท่านทำงานได้แล้ว เขามีอีกแล้ว
โจร
สบายใจ
<laughs> สีขาวอีกแล้ว คนระยีราฟครับ
พระเอกคณะผม
พระเอก
ดูอยู่ในความสงบอย่าโวยวายเข้าใจไหม
ครับ ครับ
นี่ฐานะสั่งสอนไม่กระโตกกระตาก
ครับ
นั่ง
เอ๊ะเสียงสับแขก จดหมาย ที่นี่เคยเป็นที่นั่งประจำของพระเจ้าตา
อ้าว
นะไม่เห็นพระเจ้าตานี่
ผมผมยังไม่เห็นเลยครับมีแต่ยายแก่ที่กลับไปแล้วครับ
ถ้า ถ้าพระเจ้าตาจะทิ้งจดหมายไว้ให้เราแน่นอน
เอ้ามึงวางไว้เองเมื่อกี้
โอ้ย
อะไรนะ
มันมันวางไว้เอง
จดหมายอะไร
จดหมายเข้ามานะ
ใครวาง
พระเอกวาง
ใครวาง
พระเอกวาง
ใครวาง
มันมันหล่นอยู่เองครับ
มันหล่นหรือมันทำไม
มันมันมันวางไว้ครับ
อะไร
อาจารย์วางไว้ครับ
นั่งดู
ใครใครเป็นคนชักนำมาในวงการนี้ครับ
พูดพูดเต็มเต็มชักนำไม่ใช่ชักเฉยๆ
ครับ ครับ
เด็กเขาดูจะจำเป็นตัวอย่าง
ครับ